สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนางฟ้าพยากรณ์ทำนายความฝัน ฝันเห็นวัดวาอาราม ฝันเห็นวัดสวยงาม ทำนายได้ว่าคุณกำลังจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค ลาภลอยต่างๆ หากเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ก็ควรซื้อเก็บไว้เสี่ยงโชคก็ดีนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาความเครียดเกิดจากครอบครัว คนรอบตัว จนทำให้คุณมีปัญหาด้านสุขภาพได้ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บปัญหาทุกอย่างมาคิดจะดีที่สุดนะคะ ความรัก คนโสดเตรียมตัวได้เลยค่ะ คุณมีโอกาสสูงที่จะเจอเนื้อคู่นะคะ แต่ระวังให้ดีอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของมาขายขนมจีบได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้ความรักราบรื่นไม่มีปากเสียงนะคะ การงานการเงิน การเงินช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภลาภลอย แต่ในเรื่องการลงทุนอาจจะมีการขาดทุนจากการตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามคุณก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้แน่นอน เมื่อผ่านไปได้แล้วธุรกิจก็จะเติบโตมีความก้าวหน้า เลขเด่นเลขมงคลนะคะ 58 50 355 580 ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนางฟ้าพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ